สวัสดีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านขอเชิญทุกท่านพับกบแม่พบกับนะฮะสินค้าของเราในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวหม้อลมกันนะครับโดยวันนี้จะเป็นหม้อลมเบรกจากแบรนด์ BIRKEN นะครับผมหม้อลมเบรก FK สี่ห้าห้า ลูกสั้นนะครับผมสำหรับรถหกล้อนะฮะโดยจะมีความยาวของถัง สี่จุดห้า นิ้วและความโต สี่จุดห้า นิ้วเช่นกันนะครับโดยจะมีเลข โอ อี เอ็ม นั่นก็คือ เอ็ม ซี แปดสองแปดสองหกสี่ นะครับผมและราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทรวมแวตแล้วเรียบร้อยนะครับผมมีส่วนลดพิเศษสำหรับการซื้อเป็นจำนวนและร้านค้าด้วยนะครับผมหม้อลมคุณภาพดีต้องแบรนด์ BIRKEN นะครับผลิตจากโรงงานชื่อดังในประเทศจีนนะครับรับประกันการใช้งานนานถึงหกเดือนสำหรับคนที่สนใจ inbox มาที่เพจหรือช่องทางการติดต่ออื่นจากเพจร้านเราได้เลยนะฮะและขอฝากเพจร้านเราจากแพลตฟอร์มอื่นๆไว้ตรงนี้ด้วยครับ